การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวมปล่อยมือไว้ข้างลำตัวค้อมตัวพร้อมกับย่อเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงเดินตามปกติ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งหรือนอนกับพื้น ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม
เดี๋ยวสังเกตการไหว้นะ
การไหว้ผู้มีพระคุณผู้มีอายุมาก
สังเกตการไหว้ผู้ใหญ่อย่างนี้ไหว้
และผู้ที่เราเคารพนับถือ
ใช้หัวมือไว้ที่
ปู่ย่าตายาย
จมูก
พ่อแม่ครู
นะ เดี๋ยวแล้วมาไหว้
อาจารย์
จริงๆที
โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง
ยกขึ้น พร้อมสะลงมากๆเลยเวลาไหว้
ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก
เนี่ยนิ้วจดปลายจมูก
ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว
ผู้หญิงจะมีถอยหน่อย
สำหรับหญิง ให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว
เฉพาะผู้หญิงมีถอยหน่อย ผู้ชาย ไม่มีนะครับเชิญครับ
และย่อเข่าลงพอสม
น็อตคนที่หนึ่งนะครับเชิญ ก้มหัวพอประมาณสวยงามมากแล้วก็เดินไปตรงโน้นผ่านครับต่อไปเชิญครับคนที่สอง กล้องนะครับ ดีมากดีมากเดินธรรมชาติสบายๆเลยไม่ต้องเกรงเชิญไปเชิญผู้หญิงครับผู้หญิง
ก่อน
นะครับน้องยุ้ยนะครับ น้องยุ้ยนะครับต่อไปครับใครครับ
ก่อน
ปอนก่อนไหมปอนก่อนนะครับ ปอนเดินมาครับปอนเดินมานะครับ เอาก้มพอประมาณนะปอน ไม่ต้องก้ม
กูได้
เอาต่อไปน้องหมวกแดงเชิญครับ
อืม นี่เนี่ยไม่ได้
หมวกแดงเดินมาครับ หมวกแดงก้มดีต่อไปคนท้ายคือต้อย
เฮ้ย
เชิญครับต้อยครับ เดินผ่านผู้ใหญ่ก้มศีรษะเล็กน้อย
เก้าอี
มาเลยน็อตมาแบบที่น็อตทำเมื่อกี้
แล้ว ไปแล้ว
ย่อเข่าลง ดีมากดีมากดีมากก็ไปทับยันนนไปนนต่อไปครับเชิญครับ
ไปไป กล้อง
น้องกล้องนะครับกล้อง กล้องนะย่อเข่าสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะดีมากต่อไปครับ
มา หมู
แรง
ต่อไปเป็นน้องหมวกแดงนะครับหมวกแดงย่อเข่ายังไงเอ่ย
แดง ยืดเลย
ย่อเข่าด้วยหมวกแดง
เดี๋ยวอะไรใกล้ก่อน
เร็วไปหน่อย
เย็นเดินดีก่อน
นะครับอีกเที่ยวต่อไปเชิญครับ
ยืด
น้องยุ้ยนะครับธารีรัตน์
อันนี้
สว่างรัตน์ผ่านไป
ก่อน ด้วย
ขอเชิญน้องต้อยก่อนแล้วกันน้องต้อยคนหล่อนะครับ
เฮ้ย นี่ไง
ครับผม น้องต้อยตั้งใจเดินนะครับตั้งใจเดิน ย่องเดินนะครับให้เป็นธรรมชาติ
โดนคนเดียว
เหลือคนสุดท้ายนะครับก็คือ มือจดที่ไหน ที่จมูก
ยุ้ย
ที่จมูกนะที่จมูกแล้วก็ลงไป ผู้ชายนะครับอย่างนี้ ยุ้ยธารีรัตน์ประเดี๋ยวเวลาผู้หญิงก็ต้องถอยเท้านิดนึงยุ้ยยุ้ยยุ้ยดูก่อน ยุ้ยเนี่ย ถอยครับย่อ
ไม่ใช่
เข่าลงนี่อย่างนี้ผู้หญิง
เนี่ย
จ้ะ ผู้ชายไม่ต้องย่อผู้ชายก็ยืนให้สวยลงไปให้ต่ำช้าๆดีมากทำได้ไหม
ได้
ยกเว้นผู้หญิงนะเวลาพูดถึงผู้หญิงก็ผู้ชายไม่ต้องมาจำนะผู้หญิงย่อเข่านิดนึงแล้วก็ลง
นี่
ช้าๆสวยงาม นะครับ ใครจะเริ่มคนที่หนึ่งเชิญพี่บอลเหรอเอาพี่บอลมาเลยครับ มาไหว้ผู้ใหญ่ตรงนี้ โอ้สวยงามมากนะครับสวยงามมากครับผมเชิญพี่บอลด้านนี้เลยครับเสร็จแล้วเดินผ่านผู้ใหญ่อย่าลืมนะก้มนิดนึง ตามที่ฝึกเมื่อกี้นี้คนต่อไปจะเป็นใครเอ่ย
อันนี้ หมูแดง
หมวกแดงครับเชิญหมวกแดงเลย มีคุณต้อยเป็นคนจัดการนะ
ครับ
จัดลำดับให้เรียบร้อยหมวกแดงเท้าชิดนิดนึงนะครับเท้าชิดเอาลงมือเลยครับไหว้
ผม ไอ้ยุ้ยอันนี้
ครับ สวยงามนะครับต่อไปใครดีครับ
ไอ้นี่นี่น็อตนี่
ให้เป็นพี่น็อตนะครับพี่น็อตจากเกาะยอเอาละครับพี่น็อตมาเลยครับ ไหว้ผู้ใหญ่ครับ
อันนี้ไอ้ยุ้ย
ครับผมสวยงามมากต่อไปใครครับ
ไอ้นี่ กล้อง
ก้องนะครับ เชิญพี่ก้องครับ โอ้สวัสดีครับพี่ก้องครับโอ้ไหว้สวยงามจริงๆครับพี่ก้องครับเชิญครับเดินผู้ใหญ่ผ่านก้มนิดนึง
ดู
ตามที่ฝึกฝนเลย
ยุ้ย
สุภาพสตรีคนเดียวนะครับน้องยุ้ยธาริสว่างรัตน์เชิญครับ
อันนี้
เชิญครับ
เดินได้
คนสุดท้ายใครครับ
ดู ครับ
ต้อยคนหล่อไหมต้อยคนหล่อเชิญครับ
ครับ
ดูต้อยไหว้เป็นยังไงครับ สวัสดีครับ เชิญครับเดินผ่านผู้ใหญ่ครับเดินผ่านผู้ใหญ่ก้มนิดนึง